ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมเหมือนเดิมเนาะ FC Mobile เดี๋ยวนี้จะมาสรุปเนาะ เกี่ยวกับไอภารกิจฮีโร่เนาะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายละสำหรับฮีโร่นี้เนาะ เดี๋ยวจะมาสรุป แต่ละภารกิจเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไอ ดี ที่ ที่สร้างใหม่เนาะ เล่นไปครั้งแรกเนาะ ไอ้ตรงผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอันนี้ไม่แน่ใจเนาะว่ามันคืออะไร แต่ก็เคยรับไปแล้วเนาะ กับไอ้ตรงนี้ ไอ้เตรียมพร้อมอย่างดีตรงเนี้ย น่าจะเป็นการเล่นครั้งแรกมั้ง เนาะ อ่ะ มาดูเจาะแต่ละอันดีกว่า อ่ะ อันนี้เนาะ จอมพลังทำลาย เขาบอกว่าปลดล็อกหลังจากใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โทเค็นพลัง โทเค็นพลังนะครับ โทเค็นพลังคือไหน เดี๋ยวผมดูหนึ่งนะ อ่ะ โทเค็นพลังคือสีฟ้าเนาะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ภารกิจเนี่ยต้องใช้แต้มสีฟ้าเนาะในการเดินเนี่ย ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม จึงจะปลดล็อกให้ตรงนี้เนาะ ต่อมาเนี่ยมันคือกับดัก อ่ะ สำหรับอันนี้เนาะ เราต้องไปสุ่มไอ้ช่องที่เป็น เครื่องหมายคำถามครับ เนี่ย พวกเครื่องหมายคำถามทั้งหลายพวกเนี้ย เนี่ย สุ่มให้มันได้ หนึ่งเหรียญ นี่ หนึ่งเหรียญตรงนี้ เห็นไหม มันถึงจะปลดล็อกให้สำหรับ มันคือกับดัก ต่อมา ชัยชนะหวุดหวิด เนาะ เขาบอกว่าปลดล็อกเมื่อโทเค็นพลัง พลังงานเนี่ยน้อยกว่า ห้า โทเค็นพลังงานคือโทเค็นสีแดง เนาะ หลังจากรับรางวัลสุดท้าย ดังนั้นเนี่ยเนาะ ก่อนที่เราจะเดินมาถึงช่องเนี่ย ก่อนจะกดเล่นช่องนี้เนาะ โทเค็นสีแดงของเราเนี่ยต้องมีอยู่ประมาณ ห้าถึงเก้า เท่านั้น โอเคไหม หลังจากกดเล่นเนาะ เราจะเสียไปอีก ห้า เห็นไหมครับ เสียไปอีก ห้า ดังนั้นเนี่ย หลังจาก กดเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย แต้มพลัง ไอ้พลังสีแดงเนี่ยนะ มันจะไม่เกิน ห้า อย่างแน่นอน ดังนั้น ตรงชัยชนะหวุดหวิดตรงเนี้ยก็จะผ่าน ต่อมา ส่วนภารกิจมีชีวิตยืนยาวและรุ่งเรืองตรงนี้นะฮะ ปลดล็อกหลังใช้ หกสิบ โทเค็นพลังก็คือใช้แต้มแดง ครบ หกสิบ โทเค็นเนาะ ส่วนนี้อ่ะ ปลดล็อกหลังได้รับ สิบสอง โทเค็นพลังในแพ็กปริศนา อ่ะ ไอตรงถั่วนำโชคนี่เนาะ ก็คือเหมือนเดิมเลย คล้ายๆกับไอหนึ่งเหรียญเลย ก็คือมาไอช่องที่เป็นเครื่องหมายคำถามเนาะ สุ่มให้มันได้ตรงเนี้ย โทเค็นพลังสีฟ้าเนี่ย สิบสอง เหรียญเท่านั้นถึงจะปลดล็อกภารกิจให้ สำหรับภารกิจไอถั่วนำโชคเนาะ ต่อมาอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเนี่ยปลดล็อกหลังจากผ่าน สิบห้า เครื่องหมายคำถามเนาะ ก็คือ เนี่ยผ่านไอ้สิบห้าเครื่องหมายคำถามตรงเนี้ยให้ครบนะครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยสิบห้ารอบ เนาะ อ่ะ ต่อมา คุณคือผู้กล้า อันนี้ปลดล็อกหลังจากท้าทายสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เนาะ สำหรับตรงนี้เนี่ย เราต้องเดิน ท้าทาย ตรงนี้ เห็นปะ สิ่งมีชีวิตเนี่ย ไอ้ตรงรูปที่เป็น monster ตรงเนี้ย เนาะ เดินให้มันครบหมดทุกทุกที่เลย ตรงไหนมีก็คือให้มันครบเลย เห็นปะตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือพวก monster เนาะ หลังจากเดินครบแล้วเนี่ย เนาะ มันก็จะปลดล็อกให้ ต่อมา ฮีโร่แห่งเหล่าฮีโร่ อันนี้ติดกันเยอะเลย ปลดล็อกหลังจากชนะรางวัลสุดท้าย เนาะ ด้วยฮีโร่ทั้งหกคน โฟกัสไปที่ชนะรางวัลสุดท้าย ดังนั้นเนี่ย รางวัลสุดท้ายคืออะไร ตรง ก็คือตรงนี้ นี่คือรางวัลสุดท้าย เขาบอกว่าจะชนะก็ต่อเมื่ออะไร หลังจากโทเค็นพลังงานมากกว่า สิบห้า โทเค็น ดังนั้นเนี่ย เนาะ อันดับแรกเลย เราต้องมีโทเค็น สีฟ้ามากกว่า สิบห้า โทเค็น เนาะ แล้วก็มาเล่นด่านสุดท้าย จึงจะเรียกว่าชนะ ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือ การสุ่ม อ่ะ สุ่มภาพฮีโร่ตรงนี้นะฮะ ฮีโร่มันจะมีทั้งหมดหกภาพ ดังนั้นสมมุติว่าสุ่มได้ภาพฮาซา ก็ต้องไปเดินบททดสอบฮีโร่เนาะ ให้ชนะ ชนะก็คือ ชนะ ได้รับรางวัลแล้วก็เงื่อนไขในด่านสุดท้าย โอเคไหม ทั้ง หกภาพเลยเนาะ ภาพละหนึ่งรอบพอ โอเคไหม อ่า ดังนั้นเนี่ย บางคน เนาะ เดิน อ่ะ เดินผ่านจนครบละเนาะ ทำไมไม่ปลดล็อกให้ ก็อย่างที่บอกครับ ภารกิจเนี่ย มันบอกว่า ดูนะ ปลดล็อกหลังจากชนะ เนาะ คำว่าชนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ เงื่อนไขต้องผ่านด้วย โอเคไหมครับ ทั้งหกภาพ ต่อมา นักล่าค่าหัว อันนี้ก็ปลดล็อกหลังรับ สิบห้า รางวัล เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ รับรางวัล สิบห้า รอบเนาะ อ่า รางวัลสุดท้าย สิบห้า รอบ ต่อมาง่ายเกิน อันนี้ปลดล็อกหลังรับ เจ็ด รางวัลสุดท้าย อันนี้ก็เจ็ดรอบ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้หลัง อันนี้ปลดล็อกหลังจากเล่น ยี่สิบ เกม skill เนาะ ที่เก็บเกม skill ในหน้านี้พวกนี้เนี่ย ที่เป็นรูปกรวยพวกเนี้ยเนาะ เล่นให้ครบ ยี่สิบ รอบ มีอะไรอีก เดี๋ยวก่อน ปลดล็อกหลังล้มเหลวในการต่อสู้สิ่งมีชีวิตตัวแรก โอเค อันนี้จะละเอียดนิดนึงเนาะ ก็คือ พยายามเดินให้มันล้มเหลวตรงนี้นะครับ เนาะ วิธีการทำ อ่ะ อีกรอบนะ สเต็ปแรก แต่ละวันเนาะ สมมติว่าจะทำวันนั้นเนาะ อ่า สมมติว่าวันนี้ผมจะทำภารกิจไอเดียวก่อนเนาะ อ่ะ ผมก็กดแสดงไป จากนั้นเนี่ย มากดกล่องตรงนี้ เนาะ สีฟ้าเนี่ย มากสุด สิบหก เนาะ สีแดงมากสุด สิบเจ็ด อ่ะ กดไปเลย สำหรับกล่องตรงนี้นะ อ่ะ กดเสร็จปุ๊บเนี่ย เนาะ ไอ้แต้มสีแดงเนี่ยเนาะ ควรที่จะถึง แปด ทำไมต้องถึง แปด มาดูหน้านี้นะ นี่ เพราะว่ามันต้องใช้ แปด โอเคไหมครับ ถ้าสุ่มได้ เจ็ด ก็เอา เจ็ด ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันจะได้เพิ่มอยู่แล้ว ตรงนี้ตรงนี้จะได้เพิ่มมาหนึ่ง เนาะ ส่วน ไอพลังงานสีฟ้าตรงเนี้ยเนาะ ต้องห้ามเกิน สิบหก ไอโทเค็นเนาะ ถ้าจะให้แนะนำเลยก็คือเนาะ สมมติว่าถ้าสุ่มได้ประมาณ แปด เนี่ย ก็เดินลงล่างก็ได้ เนาะ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เล่นเกมตรงนี้เสร็จ ตรงเนี้ยต้องได้เล่นนะครับ เนี่ย ไอช่องตรงเนี้ยต้องได้เล่น เล่นเสร็จปุ๊บมันจะล็อกให้ เพราะว่าแต้มพลังงานหรือแต้มสีฟ้าเนี่ย มันจะไม่เกิน เนาะ มันจะไม่เกิน สิบหก ดังนั้นเนี่ย เล่นแล้วเนี่ย ก็จะปลดล็อกให้เลยนะ สำหรับไอ้ตรงเดียวก่อน ตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ภารกิจตรงนี้ เนาะ จะเดินเข้าตรงกลางก็ได้เนาะ ถ้าตรงกลางก็ต้องมีแต้มสีแดง ห้า หน่วยเนาะ สีฟ้า หก หน่วย แล้วก็สีแดงอีก แปด หน่วยเนาะ คำนวณกันดีๆนะ โอเค โอเคไหม ถ้าจะเข้าตรงกลาง เนาะ แต่ขอแค่ได้เล่นด่านตรงนี้เนาะ ด่านตรงเงื่อนไขตรงนี้เนาะ เล่นเสร็จแล้วมันจะไม่ให้ผ่าน โอเคไหมครับ ถ้าเงื่อนไขมันไม่ได้ ต่อมา ภารกิจของจริง ตรงเนี้ยเนาะปลดล็อกหลังจากชนะแมตช์ในโหมดฝันร้ายเนาะ ก็คือเราต้องเล่นด่านสุดท้ายเนี่ยให้ผ่านเนาะ ให้ผ่านทั้งทั้งด่านแล้วก็ผ่านทั้งเงื่อนไขสิบรอบ มันจะปลดล็อกแมตช์พิเศษโหมดฝันร้ายให้ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้ โอเคไหมครับ ต้องผ่านทั้งด่านแล้วก็ผ่านทั้งเงื่อนไขของด่านด้วยนะครับ เนาะ ตามนั้นนะ ต่อมาอันสุดท้าย ปลดล็อกหลังสับเปลี่ยนเนาะนักเตะแอสตันวิลล่าเนาะเป็นสิบเอ็ดตัวจริง ก็เอานักเตะวิลล่าเนาะตัวไหนจะได้หนึ่งตัวเนาะมาเดินแต้มตรงนี้ นี่เดินแต้มพวกนี้เนาะถ้าผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเนาะมันก็จะปลดล็อกให้ ขอแค่นักเตะวิลล่าลงทีมไม่เฉยครับเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภารกิจเนาะทั้งหมดเลย มีทั้งหมดประมาณกี่ภารกิจสิบหกภารกิจเนาะก็ประมาณนี้แหละครับเนาะตอนนี้ ไอ ดี หลักก็ของผมก็ได้ได้รับเรียบร้อยละเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมนะฮะเนาะฟังวนอีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อจะช่วยให้ทุกคนผ่านขึ้นมาได้โอเคไหมครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ